นี่นะครับวันหยุด วันหยุดเราก็ได้ทำแปลงผักนะ ทำแปลงผักหลังบ้านที่พัก นี่บ้านพักอยู่ข้างหลังนี่ นะก็คือทำแปลงผักตรงนี้นะเอาไว้ปลูกผัก เอาไว้เป็น รดน้ำต้นไม้นะกิจกรรม ยามว่างวันหยุด นะ นี่เรากำลังรื้อนะกำลังรื้อทำความสะอาด แล้วก็เอาดินดินที่เป็นเป็นดินปุ๋ยดินแร่ธาตุนะ เป็นดินที่ไปปลูกพืชปลูกอะไรเนี่ยเอามา คลุกเคล้านะคลุกเคล้าตรงนี้ให้ดีๆแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น จะเคลียร์เหมือนกันจะเคลียร์พื้นที่ออก อันนี้ก็จะเป็นราวตากผ้าที่ทำใส่ใหม่นะยึดติดใส่นี่เลยแล้วก็ใส่ หลักตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเคลียร์เดี๋ยวจะเคลียร์หญ้าออกเหมือนกัน นะ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นท่อน้ำ แบบนี้ นะพอได้ปลูกผักอยู่ พื้นที่ตรงนี้